น้องไม่ซนเลยเหรอลูกเหรอ โอ้น้องไม่ซนเลย โอ้เก่งจังเลยพี่ด้าก็เลี้ยงน้องเก่งด้วยเนาะ แม่ไม่อยู่บ้านฝากพี่ด้า เลี้ยงน้องให้ค่ะทุกคน แม่ไปซื้อของกลับมา พี่ด้าเขาก็เอาน้องนอนให้แม่นะเนี่ยน้องไม่ซนเลยเนี่ยเออ พี่ด้าพาน้องนอนเหรอลูกนะ แล้วโอ้โหเก่งจังเลยเก่งจังเลยทุกคนว่าพี่ด้าเก่งไหมครับเก่งไหมลูกเก่งไหม เก่ง ไอ้ซันต้าก็เก่งนะเนี่ยอืมอืมเออซันต้าก็เก่งนะเนี่ยเขาติดพี่แพนด้าค่ะทุกคนซันต้าเนี่ยติดพี่แพนด้ามาก เดี๋ยวแม่คุยกับก๋วยจั๊บหน่อยนะนะ นะครับ คุยกับก๋วยจั๊บแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนไปจั๊บ จั๊บเอ้ย ทุกคนค่ะเดี๋ยวนี้ก๋วยจั๊บนางเริ่มเก่งแล้วนะคะเพื่อนๆนางเริ่มจะเข้าเนี่ยนางเริ่มจะดื้อดื้อหรือข้าวหรือของเป็นแล้วนะคะทุกคนปกติเนี่ยก๋วยจั๊บเขาก็จะอยู่แต่บนตู้ใช่ไหมคะแล้วก็ลงมานอนใช่ไหมคะทุกคนแต่ตอนเนี้ยก๋วยจั๊บอ่ะนางเริ่มรื้อของเริ่มเดินอย่างนี้ค่ะเดินเหมือนแมกนัมอะค่ะทุกคนเนี่ยเดินอยู่ไม่สุขอะค่ะแล้วก็เวลาน้องอลิสกับอืม เจ้าซันต้าก็พากันยังวิ่งไล่ตบอยู่ค่ะทุกคนเออ แล้วก็ นางก็จะเหมือนวิ่ง วิ่ง วิ่งหนีน้องอะค่ะทุกคนเหมือนยอมน้องอะค่ะทุกคนนี่ทุกคนมาดูลูกสาว นั่งรอน่าจะหิวข้าว อ่ะอลิสจ้าลิส จ้าอลิสหิวข้าวเหรอคะเนอะเอ้ยบายแม่หิวข้าวค่ะทุกคนลิส แม่แม่ไปซื้อของกลับมาดูค่ะทุกคน ลิสลิสจ้า ลิสลิสค่ะ <laughs> อาลิสหิวข้าวเหรอลูกหิวไหมบอกแม่ก่อนเร็วๆเดี๋ยวแม่ให้เร็วไล่ลิสนี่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 วิ่งวิ่งไล่ตบพี่จ้าบค่ะทุกคนนี่อ่ะ อ่ะไปดูพี่ม้า ไปดูพี่ม้าด้วยค่ะทุกคนค่ะพี่ม้า มาเอ้ย มา เอ้ยไม่หือไม่อือหรอกค่ะคนเนี้ย <laughs> คนนี้นอนอย่างเดียวค่ะนอนตื่นมากิน อ๋อ โอ้เขาจะให้แม่คุยด้วยว้ายหาวโชว์ซะงั้นค่ะเรียกแม่เลยค่ะทุกคน โอ้ยพี่ด้าก็นอนทั้งวันเลยเหรอลูกเหรอนะ อากาศมันดีเนาะเนาะ นอนทั้งวันเลยอากาศดี นี่น้องนี่จะตีกว่าจับค่ะทุกคนไล่ตีกว่าจับ น่ะ น่ะเห็นไหมคะ พี่ด้า ด้า โอ้ย อากาศดี นอนทั้งวันเลยเหรอลูกเหรอ สวัสดีครับแม่แม่ก่อนเร็วๆสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ พี่ด้าดีใจไหมเนี่ยแม่มาแล้วดีใจไหมลูกฮะ ดีใจไหม ดีใจไหมครับ ไปซื้อของกลับมาแป๊บเดียวค่ะทุกคนนางก็หลับแล้ว แล้วพี่ด้าก็ดีใจเหรอลูกเหรอ ดีใจมากปกติแม่ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนนะคะทุกคนเอ้ยรีบไปแล้วก็รีบมาค่ะไปไหนนานไม่ได้เลยห่วงเด็กๆกลัวกลัวเขาจะ รอกลัวเขาจะนั่น ห่วงไอ้หมาเนี่ยเนาะ เออห่วงไอ้หมา เนี่ยไอ้หมาเนาะ เนี่ย พูดเก่งเหรอ คนหรือแมว ฮะ ร้องแมวเป็นเป้า ร้องแมวสิแมว ร้องแมวไหม แมว อ่ะ เป็นใบ้แล้วเนี่ยใช่ปะ ใบ้เนาะ เอ้ย <laughs> ไปแล้วค่ะทุกคนน่าจะง่วงนอนอีกแล้วมาหอมทีหน่อยได้ปะ นะ ฮะไม่ให้หอมด้วยนะ ไปแล้วค่ะทุกคนสวัสดีครับ ครับ ขอบคุณนะคะที่ติดตามแพนด้ากับน้องๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแพนด้า ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ <laughs>